ญาติโยมเราเกิดมาจากนี้ ก็ตั้งใจให้ดีทุกคนจะไปลืมบุญ ศีลบุญทาน ทำบุญไปเรื่อยๆตลอดอายุไปมัน คือทานะบารมีก็คือทานไปเรื่อยๆละ ทานอย่างทุกวันอย่างยังบ้านนะ บางคนก็จะทานนกแล้วเป่าไว้นี้ จิตบ่ค่อยจังบ่ค่อยจ่อตัวไหนเลย แล้วเป่าวันนี้ได้บุญไม่ได้บุญก็บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมีปิติตัวไหน จะไปก็ไปนะ บางคนก็ไปบ่ไปก็ได้ตู้พระจะด่าจะว่าข้างๆก็ว่าไป จิตใจบ่ค่อย มี ศรัทธาเรื่องใจตัวไหน ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างทุกวัน อันนี้ก็เรียกว่าทานะบารมี ทานะอุปบารมีนี่ ตั้งจิตศรัทธาเกิดขึ้นคนเดียวพอดีพอดี ของอันใด ดีกว่า ที่เรากินล้ำกว่าที่เรากินก็เอานั้นไปตัด อันใดงามกว่าที่เราใจก็เอานั้นไปตัด ของบ่เป็นทรัพย์บ่เป็นที่สักคือเหลือ ตั้งจิตปรารถนาดีๆขึ้นไปยินดีไปตัด นี่ก็ได้ไปตานจากนั้น อาจารย์ก็เรียกว่า ตานแล้วเรียกว่าทานะอุปปารมี ยกจิตศรัทธาสูงขึ้น แต่ทานะปรมัตถปารมีเนี่ย คนเราทุกคนคงจะไม่ได้เท่าไหร่สักคน ทานะปรมัตถ์เนี่ยต้องเอาชีวิต แลกเอา ไหนยากยิ่งเอาได้ เอาโดยบริสุทธิ์ ตั้งจิต ที่พระพุทธเจ้าสร้างมาแล้วเนี่ย คือเนื้อเป็นตาน ปากก็จิ้นตัวเก่านะถวายเป็นตาน ก็เรียกว่า ทานะปรมัตถะ คือลูกเป็นตานก็ปรมัตถะ เมีย มีเมียแล้วก็เอาเมียตานให้คนอื่นก็เป็นข้อปรมัตถะ อันใดยิ่งเป็นห่วงมากมากมากที่สุด ฝ่ายเก้าหมื่นเก้าแสนเก้า แปลงก้าไปตัน ได้ตันแล้ว ตั้งจิตใจปรารถนาปิติยินดีได้ตาน บ่เสียดาย บ่กินแหนงบ่เสียดาย ตานไป ตานแล้วโอ้ปิติยินดีจะได้ขึ้นฟ้าบ่เดียวละ นั่นที่ว่าทานะปรมัตถปารมี อย่างศีลก็เหมือนกันศีลปารมี ก็ยัง เป็นรับปากทุกเจ้าก็ได้นะจะทำบุญก็รับปากทุกเจ้าอ่ะ ปานะก็ปานะตามทุกเจ้า อธินาก็ตามทุกเจ้าบอกคือ กับพระบอกคือว่าแล้วก็แล้วไปแล้ว ศีลเป็นยังไงก็บอกเรื่อง เพิ่นว่าศีลก็ศีล นะก็รับปากไปนะ รับไปแล้วก็อย่างนี้ก็เรียกว่าศีลปารมี ศีลปารมีโอ้ยินดีกูเกิดมา มันมีแห่งเป็นที่พึ่งกูจะเอาศีลเป็นที่พึ่ง มากันยินดีมาขอศีลรับศีล กูรับแล้วกูจะรักษาให้ไปตลอดชีวิต บ่ให้เสียศีลเสียธรรม พยายามรักษา ถ้าทำได้นะชื่อว่าศีลอุปปารมี แต่ศีลปรมัตถปารมีนะ ตานแล้วตานเล่ารักษาศีลแล้วดีแล้วดีเรา คน เปิดสัตว์มันจะไปฆ่า ไปถ่ายเอามาหาชีวิตแลกเอา ยากที่สุดชีวิตแลกเอาได้ เออ อ่า ขอเมตตาผู้ได้ บ่เสีย ศีลนะ เอาของซื่อๆทั้งหมด ของบ่ซื่อบ่เอา หาของบริสุทธิ์ เพิ่นอนุญาตซื่อก็บ่อนุญาตซื่อก็บ่เอา อันใดดียิ่งกว่าเรานะรักษาศีลนะโอกาสแจ้งมาก็นึกถึงเข้ามาก็นึกถึง ไปมาก็นึกถึงศีลนะ คุ้มครองแต่บ่ได้ผิด ถ้าได้ก็จะศีลปรมัตถปารมี ในคำว่าปารมีนี่ก็ อยู่ตรงวัดเกียรติพ่องบ่เกียรติพ่องก็อยู่ ก็กันไป สร้างบุญก็สร้างไปอย่างเนี้ย ป้องก็มีเกียรติป้องก็มีที่เตียนป้องก็ห้ามป้องก็บ่ห้ามก็ไปตาม ก็ไปอย่างนั้นไปตามอย่างนั้น ก็เรียกว่า นิคมปารมี นิคมอุปปานะเปิ้นด่าเปิ้นว่าอย่างไรก็อย่างไรก็เจ้าไป นึกถึงจะทำบุญ หรือรักษาศีลหรืออย่างจะทำดีไปเรื่อยๆบ่ให้เสีย มารยาท บ่ให้มีโมโหโกธะมานะใส่ใหญ่ ด่าก็จังไปกรรมกูมีก็ด่าจังมัน มันก็บ่ด่าตอบไป ตั้งใจให้ดีอยู่เสมอ แล้วก็ในขมาอุปปา ถ้าในขมาปรมัตถะก็จะตุบจะตีก็ว่าอย่างไรก็อดทนด้วยนะ แต่ว่าเรื่องไป มาสืบกรรมประกอบกรรมก็จำไม่ไปอย่างไร มันก็เรียกปรมัตถบารมี ปัญญาบารมีเราคิดแต่งสร้างทุกวันนะ จะทำดีอันใดอันหนึ่งก็ดีจะทำบุญอะไรอันหนึ่งก็ดีคิดมาตามปัญญาเรา อย่างสมมติอย่างมาปัจจุบันเดียวนี้ ก็ได้เพื่อปัญญาบารมีคิดตังดี โอ้เราอยู่มานานแล้วไม่ได้หัน วัดพระวัดไว้ต้มสมมติละมันนานเคยหันหน้ากุบาเนี่ย ต่างคนก็ตั้งปิติเกิดขึ้นมาก็จะปล่อยได้ นี่ปัญญาอันนี้ คิดตังดีคิดไปตังดี ก็รอดชวนกันมาต่างคนต่างปิติยินดีก็มากัน เสียงมากเสียงน้อยแต่ไรก็จ้างของได้หัน พระบาทของหันหน้าครูบาอาจารย์ สมมตินั่นนะ จริงก็จริงสมมติก็สมมติ ที่ว่าสมมตินะ เอาเปรียบ ที่เกิดที่จริงก็ว่ามาจริง ที่สมมติคือว่า มานี่ก็ก็ว่าได้ มานี่ก็มันไปไปที่อื่นไปที่อื่นก็มันมานี่นะ ไปตานเหมือนกันตานที่ไหนก็เป็นตานเหมือนกัน แต่สมมติว่าอย่างมานี่นะ ก็รถ จากที่เกิดมา มารถมาถึงได้ ปีติยินดีเกิดขึ้นก็เรียกว่า ปัญญาปรมัตถบารมี อย่างเดียวกันหมดความเปลี่ยนกันวิริยะบารมี คอยเพียรก็ทำไปยากทุกยากก็ทำไปอย่างทุกวัน กันได้มาแล้วก็ได้ทำบุญประจำนั่นแหละ ก็เรียกวิริยะบารมีความเปลี่ยน วิริยะอุปปาเนี่ยยกความเปลี่ยนสูงขึ้นทำอะไรทำอะไรก็ทำไปแดดร้อนก็จังหนาวก็จัง เจ็บตีเจ็บมือก็ยังเดินกันมาตั้ง ความเปลี่ยนมาเรื่อยๆ บางคนขี่รถเมาหัวเมาก็จังจ่ายจ้างของได้ไปถึง ก็พากันมา กันได้มาถึงแต่ได้ทำบุญแต่ ก็เรียกว่าวิริยะอุปปา วิริยะปรมัตถปารมีนี่ยินดีถึง เมื่อแต่งสร้างยินดีถึงว่ามายินดีถึงถึงทำบุญนี่ ยินดีถึงได้ทำบุญแล้วบ่ละบ่ลืม ยกจิตสูงขึ้นได้แล้วอกแล้วใจ มันก็ได้เพื่อความเปลี่ยนวิริยะปรมัตถะ ปรมัตถ์นี่เป็นข้อที่สุด ขันติปารมี ก็ความอดทนอย่างที่มาแล้วเนี่ย ได้มาเนี่ย ได้ความอดทนมา ก็เรียกว่าขันติปารมี ขันติอุปปารมียกจิตสูงขึ้นยิ่งกว่าเนี่ย บ่เสียดายบ่คิดแน่บ่เป็นไฟอย่างได้มาแล้ว ตั้งบ้านตั้งจ้องอย่างไรก็จ้างละ ได้ยกบาตรตีนมาแล้ว มันจะได้ขึ้นฟ้าละมาถึงแล้วก็โอ้ได้หันหน้าเตะปีติเตะ ก็เรียกว่าวิริยะเพื่อขันติอุปปา ขันติปรมัตถะเนี่ยต้องรักษาบุญ อดทนอยู่ไปบ่คือเสียบุญไปจะมามั่งมาเตอย่างไรก็ถึงบ่ยอม อด ไปจะมาฆ่ามาตีกระเจ้าบ่ยอมตอบไปอดจิตอดใจไม่ได้ เอาพระพุทธเจ้า สร้างบารมีอย่างเปิ้นก็บ่โกรธบ่เกลียด บ่ตอบไปบ่ขอดกรรมก็ตั้งเว้นไป อดทนอยู่จนตลอด อย่างมาจานนี้แล้วก็กลับเมื่อก็บ่ลืมเหมือนเหมือนมา ยินดีจะมากับยินดีเมื่อ ได้บุญมาเลยยินดี มาด้วย ความอดทนคือขันติปรมัตถะ ได้ปันได้เพื่อปรมัตถ์ ถ้าปรมัตถ์บ่มีก็เจ้าจะมาบ่ถึก ก็ทนมาก็ได้นะชื่อว่าปรมัตถ์ สัจจะบารมีนะจิตมุ่งขึ้นมา นี่เราจะไปทำบุญที่ไหนอย่างไรกันนะ คิดกันโอ้ พร้อมใจเอาไปให้ตรงกันนะสมมติ โอ้ดีต่างคนต่างยินดีกันในปิติ ก็เคยจะได้ไปพ้องก็เคยได้ไป ทีนี้ก็พากันไป ได้มาเพื่อสัจจะไว้ ได้มาถึงแล้ว เมื่อมานั่นเรียกว่าสัจจะบารมีมาถึงแล้วโอ้ ได้มากลับมาไหว้มา น้อมนมัสการมาไหลรับศีลหูตาม ก็เรียกว่า วิริยะอา สัจจะอุปปารมี ถ้าสัจจะปรมัตถ์เนี่ย เอามาแล้วเพื่อสัจจะเพื่อเสียไปห้ามปามอย่างไรก็จ้าง ไปจนถึงมือได้ ไปป่วยไปไข้ก็จ้างบอกเรื่อง มาให้ได้เพราะตั้งจิตไว้แล้วตั้งสัจจะไว้แล้ว ได้มามารอดมาถึงก็ได้รับศีลแต่ได้ฟังธรรมแต่ ได้หุตานแต่ แล้วก็จะ ได้ความยินดีได้ ปิติยินดีได้ทำบุญทำทานเพื่อสัจจะเอามาถึง ก็บ่ลืมก็กลับมาบ้านก็บ่ลืม ยินดีอยู่ทุกเมื่อ ตื่นมาก็นึกถึง เข้ามาก็นึกถึง อยู่เรื่อยๆนะ ได้อย่างนี้ตลอดชีวิตก็จะเรียกว่าสัจจะปรมัตถะ อธิฐานะบารมี ใจเขาฟุ้งซ่านใจปฏิปต่อตัวไหน ติดผ่องปฏิผ่อง ก็เลยทำบุญทำทานประจำนั้น ก็เลย จิตฟังผาดผ่องดีผ่องบุตรีบุตรให้ ก็จะเปลี่ยนไปเนี่ย ก็เรียกว่าอธิฐานะบารมี อธิฐานะปปานะ อธิษฐานใจฟุ้งซ่านว่า ติดกับสมบัติต่างๆติดติดกับเมียกับงานอย่าง ว่างช่องว่างที่จะไปทำบุญหาบ่ได้ เดี๋ยวนี้ว่างมีแล้วกูจะไปให้ได้ อธิษฐานใจว่าเอาอย่างอื่นแล้วกูจะเอาจะไปทำบุญจริงๆอ่ะก็ไม่ ก็ ดึงจิตมาจ้องแล้ว มันคือคิด การงานอันอื่นคิดอย่างเดียวว่าจะไปทำบุญ ก็ได้มาจำที่อธิษฐานใจมา มาลดมาถึง ก็เรียกว่าอธิฐานะอุปปาระ อธิฐานะปรมัตถ์นะ อธิษฐานใจแล้วรวมจิตใจได้โอ้ปิติยินดีถ้า มารวมจิตรวมใจมาเนี่ยจะมาบ่ถึงแล้วจะฟังกรรมปโลหะละต่างๆเนาะบ่ได้มา ได้มาแล้วก็ปีติได้ทำบุญได้ไหวได้สาเต็มอกเต็มใจ กลับเมื่อกับปีติอยู่สุขเมื่อ นึกว่าโอ้ กูได้อธิษฐานใจให้ต้องได้ทำบุญตามความอธิษฐาน สมกับพัฒนาแต่ละ ก็ได้เมื่อ นี่ก็เรียกว่าแต่ อธิฐานะอุปปารมี เมตตาปารมีนะ ก็อินดูลูกเมียอินดูตัวเก่า กว่าจะไปได้บุญ ก็ลวดร่วมไม้ร่วมมือกันมา ตั้งจิตใจคนเดียวมา ขอ ไม่ต้องไปที่อื่นเตื้อ ขอได้ไปทำบุญทำทาน ขอเมตตาไว้ ก็เลยมาเพื่อความเมตตาก็มาได้ละ เพื่อมาถึง ถึงแล้วก็โอปิติยินดีได้หันหน้าพระหน้าธรรมหน้าวัดหน้าวา จะได้ทำบุญหันหน้า ครูบาอาจารย์ก็ปีติเกิดละ ลืมอย่างไปหมด นึกได้แต่จะจะได้บุญอย่างเดียว ก็ได้ว่าเมตตาอุปปาละ เมตตาปะปรมัตถ์ละอินดูตัวเก่า หน้าบุญดีถ้ากูบอกมากูจะได้บุญ บางทีจะมาวันพุธวันเฮอ บางทีจะตายไปเสียก่อนก็บ่ฮู้ เดี๋ยวได้มารอดมาถึงแล้วปีติยินดีได้มา เพื่อความเมตตา ในตานแล้วก็ บรรลุม กุ้มเจ้นตลอดชีวิตไปมันได้ทำบุญ ก่อนก่อนมาหลังก็ไม่ได้ไปไปแล้วก็ยัง มาเต้าที่ไปที่ไกลตั้งจิตตั้งใจสมมติกันนะ ได้แล้วก็ความเมตตา ได้เมื่อบรรลุลืมก็เรียกว่าเมตตาอุปปารมี เมตตาปรมัตถบารมี แล้วก็อุเบกขาบารมี อยู่มาทุกวันก็ให้กำดี ก็เฉยๆอยู่ มันก็เกลียดพ่องก็เกลียดพ่อง ถือพ่องก็ถือพ่องก็ทำบุญทำทานกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไผ่ห้ามไผ่ปังก็โอ้ ตั้งใจได้ก็ห้ามอย่างไรจ้างไป ขอมาให้ได้ก็ได้มาเถอะ เป็นความทนอยู่อุเบกขาบารมี ได้มาถึงแล้วโอ้ปีติยินดีสว่างจิตใจ จิตใจสว่างขึ้น โอ้น่าบุญแท้ได้มาถึง ต่างคนต่างปีติอยู่ใน ก็เรียกว่า อุเบกขาอุปปารมี อุเบกขาปรมัตถ์แหละมาก็ดีมาก็ดีจิตใจเสมอเก่า ตั้งจิตสูงก็ยิ่งกว่าเก่าที่ว่า ยินดีได้ทำบุญยินดีได้รับศีลฟังธรรม แล้วก็ใครจะตีจะด่าจะว่าอย่างนั้นก็ยอมจะสึกเอาอย่าง <coughs> นึกแต่บุญอย่างเดียว กลับมาถึงบ้านตลอดชีวิตไปมัน บ่ลืม ก็เรียกว่าอุเบกขาปรมัตถ์ ปัจจติจะฆ่าอะไรก็เจ้า แต่ไม่ได้ตอบคนอื่น พระพุทธเจ้าก็พยายามอย่างนี้สร้างให้จนได้เป็นพระเจ้า จะอยู่ไปได้รอให้ได้บุญมันบ่ได้ จะอยู่ไปได้บ่ได้จะให้ได้เป็นพระเจ้ามันบ่ได้ละ พระพุทธเจ้าก็สร้างนั้น ได้สี่อสงไขยปลายแสนมหากัป จึงได้เป็นพระเจ้า